หนูโด้เขากำลังท้องนะครับ สวัสดีครับ ทา ทา channel ผมพาพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน มาพี่น้อง หลังจากห่างหายไปบ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อ ยากนำกู้มันอยู่ <laughs> มา มื้อนี้จัดวัวน้อยเกือกตมสดๆ พี่น้อง เนื้อ หั่นแบบเต๋า เต๋าน้อยๆ จั่งสิกินง่ายจักหน่อย เต๋าน้อยๆ ครับ มีตับพร้อม 30 กีบ โซ เขียงเนื้อบ้านสังกอหน้าโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ สดทุกวันครับพี่น้อง จวดๆ แล้วนี่เป็นตม อันนี้ก็คือตมวัวน้อยเกือกตมใส่ต้มเพี้ย ข้าวคั่ว พริกป่น ข้นๆ ตัวๆ เลยพี่น้อง คันบ่ข้นเขาก็ใส่นี่อีก โอ้ย หมาคือย่างเฮินอยู่ตัวเดียว ใส่เข้าไปพี่น้อง เอาพริกใส่แล้ว มาจวดเลยบัด อื้อหือ มีไส้พร้อมเด้ ทอดเพี้ยต้มใส่กันเลย นี่พี่น้อง นี่แหละวัวน้อยเกือกตมพี่น้อง อันนี้ก็ขออนุญาตเอาออกก่อนเด้อพี่น้อง โซ่ให้มันสวยงามซื่อ เดี๋ยวสิคน สิคน โคเล่ โคเล่ โคเล่ก่อน โคเล่ ราดไปเลย จวดเลย อื้อหือ วัวน้อยเกือกตม ตับ คักบ่พี่น้องบัดนี้ โอ้ เหลือเฟือ เอาให้ก่อน คนใส่กันเลยบ่ หวาน มันก็คักพอหยังแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ แซ่บนำกันโลด เนื้อแดงๆ กลายเป็นเนื้อสีเดียวกัน <laughs> ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ถอกแล้ว สิจ่งไว้หยังติ เท่านั้นตั๊ว น่ะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวเอาตัวเลย อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่ง ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ อันนี้ไง ใส่เข้าไปกันบ่ขม หนูโด้เขากำลังท้องนะครับ จวดลงไปอีก เท่านั้นตั๊ว พี่น้อง มันสิแซ่บส่ำใด เอ้า เขียดอีโม่เต้นโด่งไปโลด นี่พี่น้อง คนไปเลยครับ หอม โอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อนลูก เดี๋ยวให้กินทีหลัง อ่ะ มาพี่น้องมา จวดจ้าดนำกันโลด เมนูนี่ต้องสดเด้ ตับงามๆ จวด หอมอำๆ แซ่บเสยครับพี่น้องมา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ผมตั้งกล้องแล้วเนี่ย คันฮ้องขึ้นก็สิสูงโพด มันแบบบักเต๋า ข้าวคั่ว พริก เข้าไป น้ำมัน เข้าไป ผักเผือกเยอะแยะ จวดเลย นี่แม่เสี่ยวเอามาให้ เพิ่นปลูกหลังบ้านเพิ่น หอม หอมเปรย์ เปรย์เล็บเสียบเด้อ แซ่บดี เรื่องของเรื่องเนื้อมันสดเนี่ย มันสดมันก็แซ่บเลย บักพริกอันนี้ เกิดอยู่เถียงนา อันนี้เกิดอยู่โพนค้อ ธรรมชาติล้วน วัวน้อยเกือกตมนี่สิบ่ได้ใส่เลือด เน้นเพี้ย ใส่ก็ได้คือว่าพี่น้อง แล้วแต่มัก ไผมัก มักไผมักมันล่ะ โอ้ พี่น้อง ตับ 30 กีบ พองขึ้นจักหน่อย ย่านพี่น้องบ่เห็น ใจเย็นๆ ตับ ตับ เนื้ออำลำของแท้ เยี่ยมหน่อย แซ่บๆ มันกินก็คือตัวนั้น มันชอบ แซ่บบ่ มันเกิดในอีสานมันก็ต้องกินก้อยเป็น <laughs> อย่าดราม่าเด้อ เงี้ยหน่อยๆ แซ่บ ลงไปเกือกตม เข้าท่าตั๊ว ยามใดเฮาสิได้เงินหมื่นพี่น้องเอ้ย เอาตับให้มันกิน มันก็สิมักของแซ่บคือคนตั๊วเนาะ ต้องหนาเป็นแนวนี้เด้ เพี้ย ขอเพี้ย เข้าท่าเนาะ แซ่บ จ่งให้แม่มานกินนำแหน่ เด้อ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ